แอะอ่า
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะ
เจ้าตายไปแล้ว
ต้นเกมกู แน่เซตเอาไม่มองแมปอีกเซต
<laughs> ฮะ โอ้ย
เดรัดได้เว้ย
มีแต่คนด้วย
เฮ้ยตาบอด
เอะจะตายดักน้อย
เอ้า
ไม่ทันแล้ว
แม็กใส่ยาไม่ทันเนี่ย
เฮ้ยมันยัง <laughs> ลืม แน่มันแฟดเลยวะมันแฟดเลยวะ
ยินหยุด
เฮ้ยโอ้โหเซตแม่งอันตีหลบอันตีกู
อืม
มันถึงให้แรงเอฟไว้อะ
โอ้โหทีโมจะตายแล้วนิดเดียวเอง
เดี๋ยวพวกบ้าเมตาไปดูในเว็บแล้วหยิบคืนเล่นไม่หยุด
โอ้โดนเต็ดลวง
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมมัน โอ้มันมาเติมกันเร็วจัดเลยอะ
นี่เนี่ย
เฮ้ยกูล็อกคืนเลย
<laughs> เออ
ตุ่ม
เออกูดาวเวทไม่โดน
เดี๋ยวนะขอเอาของแป๊บนึงนะเดี๋ยว
อะ
โอเคต้องบวกแล้วล่ะ อ่ะเอาอ้าว
ไปทุกอย่าง
คนไปทุกสิ่งอย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวเหลือบอกนี่ว่ะ
<laughs>
อะไรอยู่นี่เป็นเฮียอะไร
อะ
ใบมาละ อุ้ยเอาว่าเดนมาร์ก
ลงควันลงควัน อ๋อ
อุ้ยอุ้ย
เอ๊ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ดูไหมกันหายใจด้วยกันหายใจด้วยกัน
หลอกล่อ
โอ้เยอะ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 ไปดีกว่า
หายใจด้วย
เฮ้ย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 อย่า
โอ้ย
วิ่ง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 
ลึกอย่าลึก กันให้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 โอเค ลืมคิด
เฮ้ยหลังหลัง
เฮ้ยเฮ้ย ถามไม่เรียกด้วยนะ
<laughs> กินหนีไงอะกิน
อุ้ย โอ้ยเฮียเอ้ยเคทลินมึงเสือกอะไรวะ
ตีกันเองตีกันเองตีกันเองเออ
ไอ้เหี้ยตีกันโคตรแรง ติดกับดัก
<laughs> จะมีนี่แล้วอะแบบไหน แล้วก็หายไปแล้ว ตีกันตีกันตีกันมันตีกันเองตีกันเองอืมตีกัน
เดียวแม่งเลย
อ้าโดนล้วงหลัง
จิตยาจิต
น
อ๋อโอเค้
โอ โอ้ย เนี่ยโจช่ำอีกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันเสียไม่ทันมันดึงกลับไปก่อน
นี่เนี่ย
เจนลินมึงบังให้เพื่อนกูถามจริง
ตายซะงั้นนะ
ตายได้เหี้ย
<laughs> อุ้ย
สมอง
เป็นนะขอของขอของแป๊บขอของแป๊บ
เอา เอาเรียบร้อยจีจี
เรียบ
<laughs> ตีกัน
ตีกันเองตาย
ร้อย
ตีกันเองจนตาย
ตาย ตีกันเอง เฮียเคสลินมันชิงคาสิกตาย อ๋อจินด้วย